จากต่างประเทศกลับมากันที่บ้านเรานะครับมาดูกรณีที่คุณปารีณาไกรคุปต์นะครับถูกศาลตัดสินว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงแล้วก็ให้พ้นสภาพสสรวมถึงห้ามลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตจากกรณีการครอบครองที่ดินป่าสงวนนะครับแต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับคุณปารีณานี่ดูเหมือนว่าไม่ได้ส่งผลแค่ตัวเธอเท่านั้นนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะคุณศรีสุวรรณจรรยาเขาเดินทางไปยื่นเรื่องอีกอยากจะให้ปปช.มีการตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะเขาอ้างว่าตอนนี้เขามีข้อมูลอยู่ในมือมีสสหลายคนเลยค่ะที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกับคุณปารีณาค่ะ ตอนนี้ใครเห็นคุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็ต้องคิดหนักกันแล้วค่ะไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนต่อไปที่ถูกยื่นร้องเรียนนะคะเมื่อวานนี้ค่ะคุณศรีสุวรรณเขามีการเข้าไปยื่นร้องเรียนให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ให้ไปตรวจสอบไต่สวนและวินิจฉัยการถือครองที่ดินของ สิบแปด สส ภายใต้กรรมสิทธิ์ที่ดินสปก.และภบทห้าค่ะโดยเฉพาะสสที่มีการครอบครองที่ดินสปก.และการตรวจนั้นต้องให้ชัดเจนและไม่เลือกปฏิบัติ โดยปปช.ค่ะก็ต้องทำเหมือนกับคำร้องที่ส่งสำนวนการชี้มูลความผิดฐานจริยธรรมของคุณปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีเขตสามพรรคพลังประชารัฐ ให้ศาลฎีกาตัดสินชี้ขาดซึ่งที่สุดแล้วคือเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาศาลฎีกาได้มีการพิพากษาว่าคุณปารีณาผิดจริยธรรมร้ายแรงสั่งให้พ้นสภาพสสห้ามใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สิบ ปีและถูกห้ามลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตจากกรณีการถือครองที่ดินสปก.คุณศรีสุวรรณยังบอกด้วยนะคะว่าแบบนี้ต้องถือว่าเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้กับบุคคลหรือว่าสสที่ได้มาของการถือครองที่ดินนั้นที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอาจจะส่งผลทำให้เกษตรกรนั้นขาดโอกาสในการได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินค่ะ
คดีนี้สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไม่อยากให้เกิดการเลือกปฏิบัติเกิดขึ้นนะครับในการตรวจสอบของปปช.เพราะว่ากรณีของคุณปารีณาศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาชัดเจนแล้วว่ากรณีที่นักการเมืองสสนะเข้าไปครอบครองยึดถือที่ดินสปก.ซึ่งกำหนดไว้สำหรับให้คนที่ยากจนนะครับให้คนที่เป็นเกษตรกรเท่านั้นที่จะได้สิทธิ์ครั้งนี้แต่ว่านักการเมืองสส คนร่ำคนรวยกลับไปมีสิทธิยึดถือครอบครองเนี่ยอยากให้ปปช.ดำเนินการโดยไม่มีการเลือกปฏิบัตินะครับ
ขณะที่นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลค่ะท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ชี้ว่า สิบแปด สสที่ถูกร้องเรียนเรื่องของการถือครองที่ดินผิดกฎหมายอยู่ในกระบวนการการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ค่ะพร้อมกับมีการตรวจสอบการยื่นเรื่องการแสดงบัญชีรายชื่อและก็แสดงบัญชีทรัพย์สินและก็หนี้สินของสสอีกกว่า หกสิบ คนแต่ว่าทั้งหมดนี้จะมีลักษณะเดียวกันกับนางสาวปารีณาหรือไม่อาจจะต้องมีการพิจารณาเป็นรายบุคคลไปค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการปปชยังบอกด้วยนะคะว่าอนุกรรมการไต่สวนเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาการถือครองที่ดินของสสจำนวนสองคนโดยหนึ่งในนั้นก็คือนายสุประชัยโพสุสสพรรคภูมิใจไทยและก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองที่แจ้งถือครองที่ดินของรัฐหรือว่านสสองและการไต่สวนนี้มีเรื่องของจริยธรรมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
มาดูความเคลื่อนไหวทางฝากฝั่งคุณปารีณาบ้างนะครับ โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ บอกว่าเมื่อปปช.บอกว่าต้องดูว่าที่ดินได้มาถูกต้องหรือไม่ และแต่ละเคสมีความแตกต่างกัน แน่นอนว่าทุกเคสก็มีความแตกต่างกัน แต่คำพิพากษาชัดเจนว่าไม่ได้สนใจว่าได้ที่ดินมาได้อย่างไร แต่สำคัญว่านักการเมืองไม่สามารถครอบครอง ยึดถือหรือว่าทำประโยชน์ในที่ดินรัฐได้ ผิดจริยธรรมร้ายแรงและต่อให้ส่งมอบที่ดินคืนให้กับรัฐแล้ว ก็ยังคงผิดจริยธรรม เนื่องจากจะต้องคืนทันทีที่ได้รับมอบ หรือง่ายๆว่าไม่ว่าจะได้โดยมรดก ไปซื้อมาหรือก่อนเคยเป็นเกษตรกร แต่ถ้าหากคุณเป็นนักการเมืองแล้ว คุณจะต้องคืนที่ทันทีให้กับรัฐ เพราะคุณขาดคุณสมบัติในการยึดถือครอบครองทำประโยชน์แล้ว ผิดจริยธรรมร้ายแรง ตอนนี้ปปช.ได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีแล้ว ซึ่งปกติปปช.จะใช้เวลาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวันในการพิจารณา คุณปารีณาก็เลยโพสต์บอกว่าจึงขอให้ปปช.ได้โปรดดำเนินการเร่งรัด และดำเนินคดีกับทุกคนโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติด้วยนะครับ หากถ้ามาดูข้อมูล สิบแปด สส ที่ถือครองที่ดิน ภายใต้กรรมสิทธิ์สปก.และพปท.ห้า ตามที่ทางเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นร้องต่อคณะกรรมการปปช.เอาผิดจริยธรรมร้ายแรง ก็พบว่าเป็นสสจากพลังประชารัฐ สี่ คน เพื่อไทย สี่ คน ภูมิใจไทย ห้า คน ประชาธิปัตย์ สาม คน และอีก สอง คนเป็นสสจากอดีตพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งปัจจุบันสังกัดอยู่ที่ภูมิใจไทย หนึ่ง คน และก้าวไกล หนึ่ง คนนะครับ แต่ถ้าหากถอดตัวเลขจำนวน ห้าสิบถึงหกสิบ คนที่เลขาธิการปปช.บอกใบ้มาเนี่ยนะฮะ ก็จะพบว่ามีทั้งสสฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาล เกือบทุกพรรคการเมืองเลยครับ
ค่ะ
รวมถึงสมาชิกวุฒิสภา สวด้วยนะครับ แม้จะยังตรวจสอบไม่แน่ชัดในเรื่องของการรับเรื่อง ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาดูสำนวน แต่งานนี้ก็อาจจะบอกได้ว่าเมษายนประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นช่วงฤดูร้อนก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการเลือกปฏิบัติหรือไม่เลือกปฏิบัติ งานนี้อาจจะมีหนาวหนาวร้อนๆกันเป็นแถบๆนะครับ และแน่นอนนะครับว่าคนที่เป็นสสและสวที่อาจจะเห็นใจคุณปารีณาอาจจะมีเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
หกสิบ คนเป็นอย่างน้อยนะครับ
ครับแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับคดีของคุณปารีณากับสสที่ตอนนี้กำลังถูกตรวจสอบเรื่องของการถือครองที่ดินเนี่ยคือตอนนี้มันก็ทำให้คนอาจจะเข้าใจไปได้ว่าถ้ามีความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการถือครองที่ดินเนี่ยอาจจะผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้นะครับนาย นิวัฒชัยเนี่ยออกมาพูดแล้วอาจจะต้องย้อนไปดูคำพิพากษาของศาลที่ออกมากรณีของคุณปรินาเนี่ยนะครับว่ามีพิพากษาอะไรยังไงบ้างอย่างเช่นรู้หรือไม่รู้นะครับครอบครองเยอะหรือว่าไม่เยอะสร้างความเสียหายต่อรัฐสูงมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คือต้องไปดูเรื่องของการครอบครองในแต่ละคนเป็นรายบุคคลไปนะครับก็อาจจะตีความหมายได้ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดคือต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานด้วยนะครับ
ครับ ครับ